สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นราศีสุดท้ายนะคะ ที่ตุ๊กจะทำนายให้ในทุกครั้งเลยนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะ อาจจะช้านิดช้าหน่อยนะคะ แต่ว่ามาทำนายให้แล้วนะคะ ก็วันนี้ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ให้ช่องนี้เดินต่อไปได้นะคะ แม้ช่องนี้จะดูเป็นช่องแบบ อ่านไพ่ที่ขี้เกียจเหลือเกิน <laughs> อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยขอดูเรื่องราวทั่วไปของชาวราศีธนูก่อนนะคะ มา อันดับแรกเลย เดือนนี้มีโชคนะชาวราศีธนู ใครที่ชอบเสี่ยงโชคลองดูนะคะ แต่ว่าอย่าไปเล่นเยอะนะ เล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ พอขำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ โชคเนี่ยมีตลอดเดือนนะคะ มีตลอดเดือนเลยนะคะ แต่มันเป็นอย่างที่ตุ๊กบอกไม่โชคเล็กๆค่ะ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยอะไรขนาดนี้หรอกนะคะ แล้วก็ อาจจะสำหรับบางคนนะคะ ให้ระวังสุขภาพของคนภายในบ้านด้วยค่ะ เช่นคุณพ่ออะไรเงี้ยพี่ชายน้องชายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้แบบคอยดูแลใกล้ชิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังในเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดือนนี้อย่างที่ตุ๊กบอกว่ามันมีโชคมีลาภนะคะ เข้ามาจากการเสี่ยงดวงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นเยอะขึ้น เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่แบบว่าสมมุติเรามีเงินเดือนอยู่แล้วเงี้ย เดือนนี้อาจจะไม่ได้ใช้เงินเดือนเลย เพราะว่าใช้เงินจาก เงินที่เราเสี่ยงโชคได้มา มันจะเป็นฟีลประมาณนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าไพ่เนี่ยบอกว่าเงินเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมันก็ต้องรู้จักเก็บรู้จักอะไรนะ ไม่ใช่ว่าจะแบบ ได้มาแล้วก็จ่ายไปหรืออย่างเงี้ย แต่ว่าตุ๊กจะบอกว่าถ้าคุณมีหนี้นะคะ ถ้าเสี่ยงโชคแล้วได้มาให้ใช้หนี้ก่อนเลยจะดีที่สุดนะคะ ใช้ไปเลยนะคะ เราจะได้แบบว่าไม่ต้องมากังวลอะไรใดๆนะคะ แต่ว่า อย่างหนึ่งเลยอ่ะเดือนนี้ ของชาวราศีธนูอ่ะมันมีในเรื่องของความสุขในเรื่องของการเงินก็จริง แต่มันก็จะมีความทุกข์ในเรื่องของการต้องซ่อมแซมดูแลอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นหมายถึงว่ามีคนในบ้านเจ็บป่วย เราจะต้อง take care ดูแลอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เราจะต้องเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าไพ่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร แต่ตุ๊กก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพคนภายในบ้านมากกว่านะคะ เรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องเดียวที่ไม่ขึ้นของชาวราศีธนู แสดงว่ามันไม่มีอะไรน่ากังวลใจ มันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันแบบเดือนนึงผ่านไปเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องรู้สึกว่า โอ้ยทำไมเดือนนี้แบบขายของได้น้อย ขายของได้มาก หรือแบบทำไมเดือนนี้แบบเจ้านาย toxic จังงานเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มี มันเป็นอะไรที่แบบราบเรียบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปอะไรมาก นะคะ กับเดือนนี้เนี่ยรักคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ความรักคนโสดชาวราศีธนูมาดูกัน ไพ่ให้10ดาบค่ะ ไพ่ให้ Knight of Pentacles 3ถ้วย Reverse The High Priestess จริงๆคนโสดก็แอบมีคนเข้ามาจีบนะ คนคนนี้อาจจะเคยเป็นเพื่อนเรามาก่อนแล้วนะ ตอนนี้คือแบบอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แต่ว่าตุ๊กว่าอีกนัยหนึ่งอ่ะ มันอาจจะหมายถึงคนคุยเก่าๆที่เป็นการวนเวียนกลับมาก็ได้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนเก่าซะทีเดียวนะคะ เป็นแบบคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ไพ่มันเป็นไพ่ของเราที่รู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปอยู่ในจุดเดิมๆอ่ะ เราเหมือนแบบมีเซนส์มีลางบอก คือถ้าเกิดใครที่แบบเป็นคนทำ no contact อะเซนส์ของคุณจะบอกเลยว่าคนคนนี้กำลังจะกลับมา มันจะเป็น feel นี้มากกว่า คือดูแล้วความรักในเดือนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนและมั่นคง มันไม่เชิงว่าเจอคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยได้เป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่ามันจะมีคนแบบเข้ามาจีบบ้าง เข้ามาคุยบ้าง แต่ว่าแบบมันเหมือนแบบมาแล้วก็ไปอะค่ะ ไม่ได้แบบอะไรมากอะ มันเหมือนแบบบางคนก็สามารถ continue ต่อได้ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ มันใช่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือคนที่ใช่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อาจจะเป็นเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ไพ่มันยังดูเหมือนกับว่าเดือนนี้อย่าไปคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ อย่าไปรู้สึกจริงจัง คือจริงๆอะตุ๊กว่าพลังงานหลักของธนูอะที่ออกมาสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกมันน่าจะหมายถึงว่าเดือนนี้อย่าไปอะไรกับเรื่องอะไรเลย ให้แบบชิลอยู่ชิลๆมีความสุขใช้เงิน แบบมีความสุขกับโชคที่ได้มาหรืออะไรแบบเนี้ยดีกว่าเนี่ยไพ่ขึ้น Destroy Feminine ค่ะ แล้วก็แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นคุณค่าในตัวเองดีกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องลดตัวไปคุยกับใครหรือจะต้องแบบหวนกลับไปหาคนเก่าๆที่เคยทำร้ายจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่แบบถ้าเรารู้สึกไม่โอเคกับอะไรเราก็ต้องพูดต้องสื่อสารแบบไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดรับไว้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าอย่าเป็นคนอย่างนั้นนะคะแบบ คือ ตุ๊กจะบอกว่า คุณอาจจะมีบางคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเก็บไว้ก่อนคุยไว้ก่อนอย่างเงี้ยหรือแบบมีคนเก่าเข้ามาคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขากลับมาว่ะแบบคุยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่จะบอกว่าการทำแบบนั้นน่ะมันจะยิ่งทำให้คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ไม่โอเคเธอไม่ได้แบบ เธอไม่ได้ให้สถานะฉันเธอไม่ได้บอกชอบฉันเธอไม่ได้ให้มาตรฐานความสัมพันธ์กับฉันเพราะฉะนั้น ฉันไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบชัดเจนกับตัวเองอะนะคะ มันจะดีกับเรามากกว่าแล้วก็ไม่ต้องรีบตัดสินใจ อย่ารีบตัดสินใจนะคะ อย่ารีบตัดสินใจแล้วก็อย่าใช้ใจนำทางนะคะไพ่บอกไม่ให้ใช้ใจนำทางนะคะให้ใช้เหตุและผลในการนำทางในการที่จะเลือกใครสักคนอย่าใช้หัวล่างในการนำทางสิ่งใดๆอย่าใช้หัวใจข้างล่างในการนำทางสิ่งใดๆเพราะว่ามันหมายถึงเราอาจจะไม่ได้มาในอะไรจากความรักเลยอ่ะไพ่อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีธนูนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีธนู โอเคโหไพ่ใบแรกมา Two of Cups มาก็ reverse เลยค่ะไพ่ Strength แล้วก็3ไม้เท้า Ten of Wands ตุกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ขายฝันค่ะ บางทีแล้วคนที่คุณดิวอยู่แล้วคุณแบบเห็นภาพจากภายนอกว่าเขาอาจจะแบบโปรไฟล์ดีดูดีทัศนคติเขาดีจริงๆเราก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้ ตุกว่ามันจะมีบางอย่างค่ะที่ทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันยากแต่มันไม่ได้ยากเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันยากแต่มันจะยากเพราะว่าสิ่งที่เขาทำอะตุกว่ามันจะมีบางอย่างในตัวเขาค่ะที่เขาพยายามทำให้มัน เหมือนเป็นการปฏิเสธคุณไกลๆอย่างเช่นอุ๊ยตอนนี้เขาจะต้องไปเรียนต่ออุ๊ยตอนนี้เขาได้งานที่ดีตอนนี้เขาต้องโฟกัสที่งานหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ คำพูดของเขามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นภาระในความสัมพันธ์นะแบบฉันไม่มีเวลามาดูแลใครนะถ้าเกิดจะต้องเป็นแฟนกันแบบฉันไม่สามารถเจอเธอได้ทุกวันหรือตอบเธอได้เร็วๆนะเธอจะโอเคหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเราอยู่ไกลกันเราไม่เจอกันน่ะเธอก็จะมางอนฉันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคำพูดบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือภาระตอบอย่างนี้เลย ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากจะพัฒนาไปกับคุณไหมตุ๊กตอบได้แบบ 100% เลยว่า เขาไม่ได้อยากพัฒนาไปต่อแต่เขามองถึงความมั่นคงในตัวเขามากกว่า นะคะอย่างเช่นเขาอยากเป็นคนรวยเขาอยากเป็นคนมีหน้ามีตาเขาอยากมีอาชีพเขาอยากมีหน้าที่การงานคืออะไรแบบนี้มากกว่าจริงๆเขาก็ไม่ผิดนะเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบ ไม่ได้มีความมั่นคงขนาดนั้นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากได้ความมั่นคงในชีวิตมากกว่าที่จะอยากได้ความรักยิ่งกับคุณด้วยแล้วอ่ะคุณอาจจะแสดงความอ่อนไหวบางอย่างให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยเธออ่อนไหวจังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเธอต้องคบกับฉันนะเธอจะต้องเป็นคนที่งี่เง่าใส่ฉันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กก็เลยจะบอกว่าคนคนนี้ คุณจะยังคุยกับเขาได้นะคะเพราะเขาจะยังไม่ตัดคุณออกไปจากชีวิตหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละจะตัดเขาออกไปเมื่อไหร่มันจะยิ่งแบบ ตุ๊กว่ายิ่งนับวันมันจะยิ่งความสัมพันธ์มันจะยิ่งทำให้รู้สึกว่าเขาอะทิ้งห่างเราอะหมายถึงแบบทิ้งห่างในหลายๆเรื่องอะค่ะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตกลุ่มเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยเหมือนกับมีเราอยู่คนเดียวที่แบบว่า เขาหันมาเมื่อไหร่ก็เจออะแล้วเราไม่ได้พัฒนาตัวเราอะแต่ว่าเขาพัฒนาเขาไปไหนถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลแบบนี้มากกว่านะคะในเดือนนี้ก็ยังได้คุยกันอยู่ค่ะบางทีคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาสอนอะไรในตัวคุณให้คุณแบบรักตัวเองมากขึ้นหรือให้คุณรู้สึกฮึกเหิมว่าเฮ้ยเขาระหว่างที่เขาคุยกับเราอะเขายังพัฒนาตัวเองเขาไปได้เลยแต่ทำไมเราอะถึงยังจมกับ อะไรที่แบบเป็นการรอคอยหรือแบบใช้เวลาทั้งวันในการรอโทรศัพท์ใครสักคนเลยแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นฟีลของการที่แบบว่าคนที่เข้ามาทำให้เราเติบโตแต่ไม่ได้ทำให้เราได้กันนะคะมันจะเป็นฟีลนี้มากกว่าแล้วก็ พอไพ่ขึ้นแบบ distract ขึ้นนี่แบบเรารู้สึกเลยว่าแบบ จริงๆด้วยแหละตุกว่ามันน่าจะมีบางอย่างของคุณที่แบบ มันยังไม่ได้สะท้อนอะคือตลอดเวลาที่คุยกันอะมันยังไม่ได้สะท้อนอะไรมากพอให้คุณได้เห็นว่า อันนี้คือมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงที่คุณควรได้รับอะแต่ไพ่คุณอะมันเป็นไพ่ของคนที่ ตุกว่าคุณจะยังแบบ ยังไม่จบความสัมพันธ์นี้คุณจะยังรู้สึกอยากไปต่อได้อะคุณจะยังฟีลนี้อยู่อะ ไม่อยากให้ไปต่ออะไม่อยากให้ดันทุรังถ้าพูดกันตรงๆนะคะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่อยากให้แบบตัดสินใจให้ได้อย่างรวดเร็วอะ แต่ว่าคุณอะไม่ตัดสินใจตุ๊กว่าคุณจะชะลอความรู้สึกตรงนี้ไปแต่ว่าจะยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ ไม่รู้สิยิ่งนานวันตุ๊กว่าคุณน่าจะยิ่งทำอะไรให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันได้มันถูกต้องแบบ ไม่แบบเหมือนก็สิ่งที่คนอื่นพูดคนอื่นไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้เขาไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลนี้นะก็ ไม่อยากพูดว่านี่คือการหลอกตัวเองแต่ตุ๊กคิดว่ามันเป็นความพยายามเฮือกสุดท้ายของคุณละกันที่คุณยังมีความรู้สึกว่ามันยังไปได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูคนมีคู่กัน ท้ายคือคนมีคู่นะคะชาวราศีธนู มาดูกันหน่อยซิชาวราศีธนูคนมีคู่ ไพ่3ถ้วยค่ะ reverse นะ10ถ้วย2ถ้วย reverse โอ้ยยาไอ้ยา คู่เนี้ยเป็นคู่ของความผูกพันค่ะ จริงๆแล้วตุ๊กแอบมองดีนะตุ๊กจะบอกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในเดือนนี้มันเป็นคู่ของความผูกพันเป็นคู่ของคนที่บางคนอาจจะผ่านความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยกันน่ะพอเราผ่านความยากลำบากอะไรมาด้วยกันแล้วมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะมีแบบอุปสรรคอะไรใดๆเข้ามาในชีวิตก็ตามอ่ะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ ยังไงเราก็ต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตุ๊กว่า จริงๆแล้วอะ เดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ถ้ามีอุปสรรคในเรื่องของแบบ การคบกันไม่อยากให้คบกันมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องวัฒนธรรมทัศนคติอะไรก็ตามอะแต่ว่ามันดูแล้วเหมือนมันจะเป็นการแบบ มีคนนึงยอมแพ้อะแต่ว่าอีกคนนึงอะสู้มันเลยทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้สิเราต้องเป็นทีมเวิร์กอะ ตุ๊กรู้สึกแบบนี้นะ เดือนนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะต่อให้แบบคนรอบข้างพูดว่าเราไม่เหมาะสมกันมันไม่ใช่ไม่มีโอกาสอะ ตุ๊กว่าธนูกับคู่ของคุณน่ะจะ จูงมือกันและทำให้ทุกๆอย่างมันเป็นจริงได้ อันนี้คือสั้นๆเลยนะเพราะว่าตุ๊กดูแล้วจริงๆอะตอนแรกเปิดมาก็แอบรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมดูเหมือนมีอุปสรรคในเรื่องครอบครัววะหรืออะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะมีอุปสรรคเรื่องนึงคือแบบบางคนอาจจะอยากมีลูกแต่มีลูกยากอะไรเงี้ยมีลูกไม่ได้แล้วคนก็แบบเฮ้ยมันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยหรือแบบมีความคาดหวังจากคนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยหรือมีอายุที่แตกต่างกันอะคือมันเป็นเรื่องของความแตกต่างบางอย่างอะที่เป็นปัจจัยแบบภายนอกอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้ ความรู้สึกของเรามันแกว่งไปบ้างแต่ว่าตุ๊กว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมแต่อาจจะเป็นเขาก็ได้นะ คือตุ๊กว่าบางทีแล้วเขาอาจจะสัญญากับคุณว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจถ้าเกิดเขาคบคุณแล้วอะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ เราสองคนน่ะเหมือนพยายามแบบ เขาเรียกอะไรอะผ่าน ช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยกัน มันเป็นฟีลนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ อุปสรรคเยอะหน่อย จากคำพูดการกระทำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะ ผ่านไปด้วยกันจนได้นะคะเนี่ย ตุ๊กว่าคุณเจอคนที่ดีค่ะคู่ของคุณน่ะหรืออาจจะเป็นตัวคุณนะเป็นคนที่น่ารักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราพึ่งพาอาศัยกันได้เราเป็นคู่ชีวิตที่ดีต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะอยู่ในจุดที่มีแฟนคนนี้แล้วแบบชีวิตมันลำบากอะแต่ว่ามันมีความสุข มันแบบไม่ได้ทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยมันแบบอาจจะทุกข์ใจเรื่องการเงินแต่ว่าเรื่องอื่นคือ เขาดีกับเรามากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเรื่องเงินก็เป็นเรื่องหลักนะ จริงๆแล้ว การคบกันน่ะไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องคบแต่คนรวยนะคะแต่แบบ การไม่มีปัญหาเรื่องเงินน่ะ มันจะดีนำพาเรื่องดีๆมาทุกอย่างเนาะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องการเงินต่อให้เป็นคนโสดก็ตามอ่ะมันก็จะนำพามาในเรื่องหลายๆอย่างที่ไม่ดีเนาะตุ๊กว่า อ่ะสมมุติถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันแล้วคบกันแบบลับๆอ่ะเดือนนี้มันอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขไม่ได้ นะคะ อะไรรู้ป่ะจริงๆอ่ะเห็นของชาวราศีธนูอันเนี้ย ของคนมีคู่เนี่ยแอบรู้สึกแบบ เหมือนคนที่จะต้องผ่าวิกฤตไปด้วยกันน่ะผ่าวิกฤตในเรื่องเนี้ยเรื่องสักเรื่องหนึ่งอะไปด้วยกันแต่ว่า ใดๆเลยบางคนก็แอบรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นคนที่แอบคบกันลับๆเหมือนแบบกำลังจะเลิกกับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆมันไม่ดีนะการที่แบบนอกใจเนาะแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันจะได้คบกันน่ะสุดท้ายแล้วมันจะแบบมีความสุขร่วมกันน่ะ มันเป็นฟีลนี้มากกว่านะ มา สุดท้ายแล้ว โอเค เนี่ยค่ะมันมีทางเลือกที่ดีค่ะ คุณจะเลือกทางไหนก็ได้ที่แบบคุณมีความสุขที่สุดแต่ว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันความรักนี่มันไม่สวยงามอะ ปลายทางของมันหรือระหว่างทางมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเลือกทางไหนอะมันจะต้องมีความเสียใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะแบบ เลือกคนผิดจังเลือกคนที่ทำให้เราลำบากหรืออาจจะแบบ อุปสรรคเยอะจังหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วกับชาวราศีธนูนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องผ่านไปอ่ะคือตุ๊กจะบอกว่าอะไรดี ตุ๊กว่าคุณน่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะชาวราศีธนูอ่ะเหมือนคุณ เลือกมีช้อยของคุณอยู่แล้วคุณมีคำตอบของคุณอยู่แล้วว่ายังไงคุณก็จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนหมายถึงการที่ฉันจะต้องรักษาครอบครัวฉันเอาไว้อะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามอย่างเช่นแฟนไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ฉันก็ยังจะต้อง คบกับแฟนฉันจะไม่หย่าฉันจะไม่เลิกอะไรเงี้ยเหมือนคุณจะพยายามรักษาครอบครัวไว้อะมันเป็นฟีลนี้มากกว่าเพราะไพ่เนี่ยมันดูแล้วเหมือนคนที่แบบว่าไม่ว่ายังไงฉันก็จะจับมือกันเอาไว้อะนะคะก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ